หึงไว้กับรถหกล้อครับน้ำจะไหลลงไปในเมืองนะครับมวลน,น้ำทั้งหมดก้อนนี้จะไหลลงไปในเมืองนะครับลงไปที่แก้มลิงแต่แก้มลิงมันเต็มแล้วท่านมวลน,น้ำขนาดนี้ทุ่งลีก็น่าจะจมด้วยครับ น้ำป่าครับอันนี้น้ำป่ามีแต่โคลนครับเนี่ยน้ำป่าลงอย่าควรคานหลาวครับน้ำโคลนแบบนี้น้ำป่าร้อยเปอร์เซ็นต์ครับหมู่บ้านที่อยู่นี่อยู่ตีนเขาเลยนะครับถือว่าสูงแล้วน้ำยังเนี่ยลงอย่าควร พิกัดเลยเทศบาลคอหงใหม่เข้ามาประมาณ1กิโลเมตรครับพิกัดน้ำลงไปทุ่งรีนะครับใครอยู่ทุ่งรีเก็บของขนของย้ายรถได้ย้ายเลยครับแต่ทานหรือเปล่าไม่รู้นะเพอน้ำตรงนี้ไวมาก ไวอย่างเร็วเลยครับดูได้เมื่อเช้าไม่มีนะครับเมื่อเช้าถนนแห้งวันนี้แห้งทั้งวันนี่เพิ่งไหลลงมาเมื่อประมาณครึ่งชั่วโมงที่ผ่านมานี่เองครับ ไม่เคยเป็นนะครับปกติทุกปีจะท่วมแค่วันเดียววันที่22พฤศจิกาท่วมครั้งเดียวน,บบน้ําแบบเนี้ยจะลงมาครั้งเดียวแต่ปีนี้ในรอบสีวันนี่ครั้งที่3แล้วครั้งที่3นี่หนักกว่าเดิมครับ